สวัสดีครับ วันนี้พี่นักรบจะพา ทุกคนมาทำโรงเรือนเพาะเห็ด นะครับ ขนาด ขนาดโรงเรือนสองคูณสามเมตร ใส่เห็ดได้ประมาณ หนึ่งพันก้อน สองพันก้อนก็ได้เหมือนกัน นักรบใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดหกหุน ไหนพี่นักรบ ตอนนี้เรากำลังวางโครง ไหนไหนดูสิ โอ้โห ช่วยช่วยเก่งเลย ช่วยได้เก่งเลยเหรอลูก อืม เดี๋ยวเราดูประกอบเสร็จ เราจะมาดูวิธี
บ้าน
อ๋อ ทำบ้าน ทำบ้านให้เห็ดเนาะ ใช่ไหม นักรบทำบ้านให้เห็ดใช่ไหมครับ
บ้าน
ทำบ้านให้เห็ด
บ้าน
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ ในการทำโรงเรือนเพาะเห็ดครั้งนี้นะครับ บ๊ายบายหน่อยพี่รบ นักรบก็ได้หลังคาโรงเห็ดแล้วนะ หลังคาใกล้จะเสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะเอา ผ้ายางมาคลุม หลังคาดำนะ ไหนพี่รบทำอะไร โอ้ เออต่อเพิ่มความแข็งแรง ให้หลังคาโรงเห็ด ไปเอาเชือกกับพ่อตอนนี้นักรบจะคุมหลังคาโรงเห็ดนะครับ นักรบตอนนี้นักรบคุมหลังคาแล้วโรงเห็ดของเรา คุมหลังคาต่อไปเราจะเอาสแลนมาคุมด้านข้างกันลมนะครับ ไหนนักรบทำอะไร ทำบ้านทำบ้านเห็ดนะลูกนะ ทำบ้านเห็ดใกล้เสร็จหรือยัง ใกล้เสร็จแล้ว พี่นักรบสร้างโรงเรือนเห็ดเสร็จแล้วนักรบก็ จะมาเก็บเห็ดกันนะครับ เข้าไปเลย โรงเรือนเล็กๆของเราตอนนี้เรา โรงเห็ดห้าร้อยก้อน นะครับวันนี้เห็ดออก หลังจากที่ลงแล้วสองวันเห็ดก็เริ่มออกดอกนะครับ
ครับผมเอาเอา
เห็ดไม่เยอะ พี่โลกเอาใส่ตะกร้าลูก
ใส่ลูกเอา
เอาใส่กล่อง พี่โลกถือให้ยาย
รถถืออันนี้ลูก
นี่นี่ยายยาย
อ่า
นี่ตัวนึง
โอ้ดอกใหญ่ๆนะเอาดอกใหญ่ๆเอาถือไว้ถือไว้ถือไว้ลูก
เห็ดนางฟ้าภูฐาน เราอาจจะทำชั้นง่ายๆแบบนี้ก็ได้
เอานี้
ครับ เอานี้ก่อนลูก เอากับยายนี่ก่อน
เอาเอาจานมา
อันนั้นเล็กอยู่ อันนั้นเล็กอยู่พี่ลบยังไม่เอานู่นเอากับยายนี่
เอาเอาจานมาลูกเอาจานมาเอาไปใส่จานเอา
อ่ะใส่ชามนี้
ถือเอาถือเอาไปใส่
นี่วันนี้ได้กินเห็ด เราทำโรงเรือนเล็กๆไว้ที่บ้านเรา ถ้าเหลือเราก็ขาย เก็บได้ทุกวันนะคะ ถ้าช่วงที่มันออกพร้อมกันได้มากสุดเท่าที่เคยเก็บก็ประมาณเก้าโลสิบกิโล ตอนนี้เห็ดก็ราคาสูง ก็แปดสิบ โลละแปดสิบบาท ถ้าออกทุกวันสิบวันแรกแล้วได้เท่านี้ก็ สิบวันก็คืนทุนแล้วนะคะ โรงเรือนเรา ใช้งบประมาณในการทำประมาณ หนึ่งพันหกร้อยถึงสองพันบาทนะคะ แล้วแต่ราคาของส่วนเห็ดห้าร้อยก้อนก้อนละเจ็ดบาทเราก็ลงไปที่สามพันห้าร้อยบาท รวมโรงเรือนก็ ประมาณห้าพันบาทนะคะห้าพันบาท ถ้าสิบวันเราได้วันละ แปดถึงสิบกิโล เราก็จะได้วันละแปดร้อยถึงหนึ่งพัน ถ้าสิบวันถ้าได้แปดร้อยก็ แปดพัน ใช่ไหมครับนักรบ
พอหรือยังเอาดอกนั้นไหมลูก
แปดพัน
หันหันดอกนั้น
แปดพันอ่ะสองดอกนี้ก็เอา อันนี้ถ้าถึงพรุ่งนี้ก็คือจะ
ใหญ่มาก
ดอกใหญ่มากบานแล้ว ตอนเย็นก็อาจจะกินได้อีก วันนี้น่าจะได้อยู่ที่ประมาณเกือบจะครึ่งกิโล กี่ก้อนยาย เก็บประมาณกี่ก้อนเนี่ย อันนี้ อันนี้ดอกเล็กมันอาจจะไม่ได้เยอะ
นับดู นับดูหนึ่ง สอง สาม
หนึ่งกิโลน่าจะประมาณสิบก้อนไหม ถ้าออกเต็มที่
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองก้อน
โอ้สิบสองก้อน
สิบสองก้อน
โอ้อันนี้สวยๆ อันนี้มันเล็กอยู่ลูก เอาไหม
มื้อแรงค่อยเอามา
ตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นค่อยเก็บเนาะ หรือจะเอา
เอาเอา
เอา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 ให้เขาหน่อยยาย เขาอยากได้ตัวนี้
เอาเอาเลยลูก
เอาก็ได้ กินได้
เอาลูกอ่ะเอาใส่ตา
กินอิ่มแล้วค่อยขาย
ไปลูกไป
พี่นักรบ ได้เยอะไหม ไหนโชว์หน่อย
โชว์หน่อยลูกเอาถือเอาถือเอาลูก
ไหนถือมาโชว์แม่หน่อยครับ
เอาถือโชว์แม่
โอ้ ออกมาแล้วเราทำโรงเรือนง่ายๆหน่อยครับ
ถือดีๆด้วย
ว้าว ดีครับ นี่นี่พี่โลเอาขึ้นหมดนี้เลย นักรบจะพามาชั่งเห็ดที่เก็บมานะครับ วันแรกที่เราเก็บได้ อาจจะไม่ออกเยอะ เรามาชั่งดูว่าได้กี่กิโล โอ้ ได้เจ็ดขีด เท่าพี่ลบตอนเกิดเลยลูก วันแรกอ่ะ อันนี้ประมาณสิบก้อนได้เจ็ดขีด อันนี้คือดอกเล็กอยู่นะคะ นักรบอยากได้ดอกเล็กๆก็เลยเก็บให้ แต่ถ้ามันดอกโตแล้ว ก็อาจจะได้ถึงกิโลนะคะ สิบก้อน ประมาณหนึ่งกิโล พี่ลบอยากกินไหมโอ้เห็นนักรบทำโรงเรือนเองแล้วก็เก็บเองกับยายด้วย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายวันนี้เก็บครั้งที่สอง ครั้งที่สามได้สองตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งกิโลดูว่าได้เท่าไหร่ ได้กี่กิโลวันนี้นะคะ ดูในตะกร้าแรกนะคะ ตะกร้าแรกได้สี่กิโล สี่กิโลโอเคค่ะตะกร้าสองได้เจ็ดกิโล ถ้าหักหม้อออกก็น่าจะหนึ่งกิโลก็หกกิโล นักรบมาชั่งเห็ดขายกับยาย กิโลเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับ
ขายส่งหกสิบ ขายปลีกแปดสิบบาท โอ้โห นักรบไปเก็บเองเหรอลูก เก็บแต่เช้าเลยเหรอ
เอาเก็บใส่ถุงเหรอลูก
ฮะ
เก็บใส่ถุงลูกเก็บใส่ถุงเก็บเลยลูกเก็บเลย
โอ้เอาไปส่งครับ ส่งเฉพาะในหมู่บ้าน กินไหมโอ้เห็นนักรบทำโรงเรือนเองแล้วก็เก็บเองกับยายด้วย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย